สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนของเราชอบเกมเกมมุยสวัสดีครับผม คือผมได้เคยทำรีรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ผมทำคลิปหายทั้งสองอันเลย วันนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์นะครับ เรื่องพร้อมรุกยายตุ๊กตาซ้อมรักนะครับ ตอนแรกผมเห็นเนี่ยมันก็ไม่ได้คือความรู้สึกผมเห็นก็คืออยากดูเลยนะครับ ก็รู้ใช่ไหมว่าโดยเรื่องของอะไรนะครับผมนะ ผมจะไม่ spoil นะครับ แต่ขอแค่ spoil ตอนต้นกับตอนจบนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของพ่อพระเอกครับ ที่เป็นดาราหนังโป๊อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่ใช่อุบัติเหตุอะความบ้ากามจนเกินไปทำให้พ่อของพระเอกต้องเสียชีวิตนะครับ แบบอนาถมากๆ และทำให้พระเอกครับโดนล้อสารพัดครับผม อันนี้ก็คือเรื่องราวเมื่อต้นแล้วก็มีวัสดุเนี่ยนะครับ ส่งมาหาพระเอกครับแล้วพระเอกก็เปิดออกครับ หลังจากที่พระเอกเนี่ยนะครับ เปิดออกก็ได้พบกับอะไรบางอย่าง พระเอกก็ได้จับไป ปรากฏสิ่งที่พระเอกจับนะครับ คือหน้าอกครับ นั่นแหละครับผม จนกลายเป็นหุ่นยนต์นะครับผม เป็นมันเป็นเหมือนสวิตช์เปิด แล้วก็ต้องมีเซ็กกับพระเอก ซึ่งพระเอกเป็นคนกลัวการมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงฉากจบกันดีกว่านะครับผม ฉากจบเนี่ยเป็นอะไรที่เดาได้เรื่อยๆเลยนะครับ ว่าคู่ไหนคู่กับคู่ไหนนะครับ เพื่อนๆสามารถเดาได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงธีมเรื่องกันดีกว่าครับ มันก็อารมณ์คล้ายๆซีรีส์อ่ะ แต่มันเป็นแบบคือส่วนใหญ่ที่เขาจะทำแนวเนี้ย คือพวกญี่ปุ่น จีน แล้วก็มีธีมแบบมหาลัยออกเกาหลีเกาหลีนิดนึง อ่า ไม่ค่อยเห็นหนังไทยเขาทำนะครับ สามารถหาดูกันได้นะครับ ทางโมโนแม็ก เขาไม่ได้จ่ายนะ แต่เพื่อนๆหาสามารถหาดูได้จริงๆ สิ่งสำคัญเลยที่มีในเรื่องเรื่องเนี้ย เขาจะแผ่เรื่องเซ็กและความรัก เซ็กมันไม่ใช่เรื่องผิดที่หนังเรื่องนี้พยายามจะสื่อนะ ส่วนฉากเซ็กซี่อะไรพวกนี้เพื่อนๆได้เห็นแน่ในเรื่อง ถึงแม้จะไม่ได้เห็นแบบชัดเจนไม่เชิงมันมันมันไม่ใช่หนังแบบเรท อาร์ อะไรอย่างนั้น แต่มันก็ทำให้เพื่อนเห็นส่วนนูนส่วนโค้งส่วนเว้าอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะได้เห็นอะไรอีกก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นการที่เขาเนี่ยแตะเนื้อต้องตัวจับลูบถูอะไรในเรื่องคือจริงนะครับ แล้วก็ เห็นแล้วแบบ โอ้พระเจ้าให้ตายเถอะอะไรประมาณเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาถึงการให้คะแนนกันดีกว่าครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการให้คะแนนช่วงประมาณสองนาทีสุดท้ายเนี่ย โอเค ดีแหละ แต่มันเนื้อเรื่องยังไม่ละเอียดพอแล้วมันลื่นไป คือมันไหลลื่นสามารถเดาได้ง่าย มันไม่มีปมอะไรมากขนาดนั้น มีแค่ปมพระเอก แล้วสุดท้ายปมพระเอกก็เป็นตัวผลักดันให้พระเอกเนี่ยทำ คือ แล้วที่มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือมันดีแหละ แต่คือไม่ค่อยสุดคือมุกตลกใช่ไหม มันยังไม่ค่อยสุด การให้คะแนนนะครับ ผมขอให้ เนื่องด้วยเรื่องมันลื่นไปไง เรื่องมันลื่นสามารถเดาทางได้อะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ ก็ พูดกันมามากพอสมควรแล้วนะครับ เฮ้ย คลิปนี้จะไม่ตัดอะไรมากนะ ก็แค่เพื่อนๆเห็นภาพบางส่วนนะครับ ที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะ ส่วน cast เกมตอนนี้กำลังตัดนะครับ เป็น cast เกมอะไรเดี๋ยวก็รอดูกัน ผมมีคลิป cast เกมอีกคลิปหนึ่ง แต่ผมทำ คลิปนั้นหายนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย